แน่นเอาสายไหม้หมดเลยครับผม นี่ครับ สายไฟละลายหมดเลยครับ แกนฟิลาโน่นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลย กล่อง control หาอยู่ตั้งนานว่าเป็นเพราะอะไร นี่ครับผม เขาเรียกกล่องอะไรไม่รู้ แต่ว่าน้ำเต็มเลยครับผม น้ำหล่นมาเพียบเลย ทำให้สายไฟด้านในช็อต สายไหม้ทั้งเกือบทั้งคัน นี่นะครับผม